ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ทรงสั่งให้เลิกเรื่องการพนัน
ใช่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 
ทีนี้พอมันชื่อและเกี่ยวข้องเนี่ย ซึ่งจะไปเชื่อมโยง ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องจริง เพราะว่าไม่เกี่ยวไม่เคยปรากฏใดๆว่า สมาคมแห่งนี้เนี่ย สำนักงานทรัพย์สินได้เข้าไปถือหุ้น สถานะความสัมพันธ์ก็เพียงแค่เคยมาเช่าที่ เช่นเดียวกับการเช่าที่ทรัพย์สิน
ใช่ใช่
เช่นซอยเทพลีลา
อืม
นะครับจะเห็นว่าที่ทรัพย์สินทั้งนั้นนะครับหรือถนนหลายๆสาย นะครับในแต่ละพื้นที่ ที่ผมต้องหยิบยกเรื่องนี้นะครับอ่านข้อความให้ฟังสั้นๆก็เพื่อจะบอกว่า
ค่ะ
เป็นวิธีการที่สามานย์ เพราะอีกเจ็ดแห่งเนี่ยมันถ้าจั่วไพ่เจ็ดแห่งนำหน้าก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับว่ากลุ่มไหนที่ซึ่งซึ่งจะต้องร่วมทุนกับต่างชาติ
อืม
และนี่นะครับ ตัวอย่างนี้ก็ชัดเจนว่าการลงทุนนี่สองแสนล้าน
อืม
ระยะเวลาสามสิบปี
อืม
แต่ในระยะเวลาสามสิบปีเนี่ย รัฐไทยหรือประเทศไทยเนี่ยได้แรกเข้า ห้าพัน ล้าน
อืม
และที่เหลือปีละพันล้าน มูลค่านี่เป็นล้านล้านหรืออาจจะเป็นสองล้านล้านก็ได้
ใช่ใช่
นะครับต่อหนึ่งแห่งนะ และประเทศไทยได้เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
อืม
แต่ที่ผมรับไม่ได้ก็คือว่าการเปิดตัวเนี่ยนะครับเป็นการให้ข่าวเปิดตัวเนี่ย
ค่ะ
นะครับว่าไพ่ใบแรกเพื่อเปิดไพ่ อีกเจ็ดใบนั้นเนี่ย
อืม
ความจริงก็แบ่งสมบัติกันไปเรียบร้อยแล้วแหละ
ค่ะ
อืม
คือการเอาชื่อเนี่ยนะครับทำให้คนเข้าใจได้ว่า
อืม
เห็นไหม
The Royal Siam Heaven
อ่าเห็นไหม
อันนี้ถ้าถ้าเอาตรงไปตรงมานี่ก็เหมือนกับว่า อ้างสัญญาณไฟเขียวอีกแล้ว
ถูกต้อง
ถูกไหม
ก็สมาคมนักหนังสือพิมพ์ในพระบรมราชูปถัมภ์
เออใช่ไหมล่ะ
ก็ขึ้นป้ายเนี่ยนะครับ สำนักงานทรัพย์สินเคยไปเกี่ยวข้องอะไรเอา
อืม
เห็นไหม เพราะ
แต่
ในพระบรมราชูปถัมภ์เหมือนกับบริษัทที่มีตราครุฑ
เออ
นะครับที่ทรงมอบให้ก็ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ที่จะเข้าไปมีหุ้นส่วนหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้น
คือนั้นคำว่าสามานที่ใช้นี่ถือว่าเหมาะสมนะ
เห็นไหม ทีนี้เนี่ยนะครับไอ้นี่คือความแยบยลมากนะ
เออเออ
คือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับในการมีหน้าที่ในการรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมว่าท่านอยู่นิ่งไม่ได้นะ
อืม
เพราะนี่คือการสร้างความเข้าใจผิดใหญ่โตเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็ดูได้บอลแรกเห็นไหมแล้วก็ปล่อยข่าว
อืม
แล้วคนที่ให้ข่าวถัดจากนั้นไปก็ใส่เลยนะครับข่าวต่างประเทศอะไรก็วุ่นวายนะครับซึ่งเขารอที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แล้ว
เออ อื
ไอ้ดรอานนท์ก็ไปค้นอะไรมาสับเสร็จ
อืม
นะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
เพียงแต่ข้าราชการชั้นสูงพวกขุนนางในสมัยรัชกาลที่หก
อืม
แล้วก็ล้นเกล้ารัชกาลที่หกก็ทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
ซึ่งก็เยอะแยะมากมายที่เขายกตัวอย่างนี้เล็กน้อย
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าการเริ่มต้นเนี่ยนะครับ Entertainment Complex บ่อนแรกเนี่ย
อืม
อืม
และก็โชว์พราวสองแสนล้าน
ค่ะ
และสร้างความเข้าใจผิด
อืม
อืม
เห็นไหม
นี่จงใจเจตนาแบบเออ
จงใจ คิดเป็นอื่นไม่ได้เลยทำไมไอ้ที่ไปดีลกันนะครับทุนอื่นๆเนี่ยนะครับ
เออเออ
ทำไมคุณไม่เปิดก่อนล่ะ
เออ
เพราะนี่นะครับเป็นการอนุญาตไม่ใช่เป็นการประมูลมันจึงแบ่งอะไรกันไปสับเสร็จไง
อืม ใช่
อืม
เห็นไหม นี่ Vision for Thailand
อืม
อืม
ไหวอ่ะ คือผมอยากจะบอกไปยังพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า เราเองเนี่ยนะครับคือเห็นไหมเรายืนขวางผลประโยชน์
อืม
ค่ะ
แล้วมันแล้วมันก็นี่นี่เป็นทฤษฎีไฟเขียวนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันมันมันจะแตกต่างอะไรกัน
เออสร้างสัญญาณนี้เลยนะ
ไปสร้างสัญญาเนี่ย
สร้างสัญญาณนี้เลย
ก็อีกเจ็ดแห่งทำไมไม่เอามาบอกอ่ะ
อืม
อืม
นะครับก็เอาไพ่ใบแรกเพื่อโยงใยให้เชื่อมโยงกันมา
อืม
ถามแล้วแล้วใครทำลายสถาบัน
อืม
พระมหากษัตริย์
อืม
อืม
นี่นี่ชัดเจนที่สุดว่าจงใจมาก ทีนี้พอถ้าเนี่ยนะครับเพราะคนสมมติคนคิดว่าไม่อยากไปยุ่งเว้ย
อืม
และความที่ไม่อยากไปยุ่งเพราะความเข้าใจผิด
ใช่
นี่เป็นแค่สมาคมหนึ่งเท่านั้นที่ไปจดทะเบียนที่
อืม
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
และก็มีภารกิจคนละเรื่องตั้งแต่ในอดีต
ใช่ใช่
เห็นไหมทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปเปิดประตูให้กับอีกเจ็ดแห่ง
อืม
อืม
ปล้นเร็วเคลมเร็ว และก็ไฟเขียว
จุดแรกไม่ใช่แค่สถาบันด้วยนะคะทหารด้วยสนามม้า
อื ม
ก็เห็นอยู่แล้วสนามม้าใครอ่ะ
อืม
อืม
นะครับและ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 ดูหน้าเขามีตังค์ไหมที่เรารู้จักอ่ะ
<laughs>
ฮะ
เออ
ไอ้พวกนี้ก็ก็ก็ถูกอุปโลกมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
ค่ะ
มีตังค์ที่ไหนเอา
ใช่ อืมอืม
อืม
สองแสนล้านมีที่ไหน
อืม
นะครับเสนอหน้าเรียงหน้ามาเลยกรรมการสมาคมอ่ะ
จริงๆจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ยังไม่ได้ย้ายสนามม้านางเลิ้งนะก็มีแนวคิดที่จะไปร่วมกับบริษัทดิวตี้ฟรีแหละ
ค่ะ อ๋อ
ในการที่จะมาพัฒนาพื้นที่ตรงเนี้ย
พูดง่ายๆว่าตรงนั้นจะเป็นดิวตี้ฟรี
อ
เออแล้วก็มา
นะครับ
ื
ทำ sport club อีก
ม
แต่ว่า
แบบหนึ่งอืม
ก็ ล้นเกล้ารัชกาลที่สิบทรงเอามาเป็นสวนสาธารณะสวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
พระบรมราชานุสาวรีย์อยู่ที่นั่น เจตนาก็ก็ชัดเจน
อืม
แต่ว่าไอ้เจตนาที่ที่ซ่อนเร้นเนี่ยอำมหิตมากนะ
อืม
คือผมไม่รู้ว่าเนี่ยนะครับบรรดาเนี่ยนะครับคนที่มีหน้าที่จะมีความรู้สึกมา ว่าอยู่ดีๆปล่อยชิ้นข่าวนี้ออกมาเนี่ย
อืม
อืม
แล้วเนี่ยนะครับหลังจาก วิวิวิไอ้ Thailand Vision
อืม
หรือว่า Vision for Thailand อะไรไม่รู้ชื่อ
อืมอืม
แล้วเรื่องนี้ปรากฏวางบินอย่างที่แยบยลอำมหิตที่สุด
แต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
ก็คนเข้าใจผิดไง
ค่ะ
อืม
เห็นไหมแต่ว่าเจตนาจงใจเพื่อบอกว่าอย่ามาขวางนะ
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นชื่อไหม
นี่ หาแพะรับบาปอีกแล้ว
ก็นี่ไง
เออ
เห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรายอมไม่ได้หรอกนะครับไอ้นี่ก็เดือดร้อนอีกนะผลประโยชน์ขนาดนี้
ค่ะ
อืม
นะครับไม่รู้มันจะยิงกระบาลวันไหนอยู่นั่น
แล้วเราก็นั่นยืนขวางอย่างมั่นคงซะด้วยไม่
ยิงขวางอย่างมั่นคง
ไม่ถอยซะด้วยเลย
ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็บอกว่า รัฐบาลเนี่ยนะครับต่อ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งหรือพ่ออุ๊งอิ๊งก็ตามเถอะ
เออ
นะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้หรอก เหตุผลก็คือว่า ก็คุณลงทุนสองแสนล้านสามสิบปี
อืม
ประเทศได้สามหมื่นห้าพันล้าน ต่อหนึ่งแห่ง แลกกับอะไรเอาใบยมุก
อืม
ไม่ว่าจะเนี่ยนะครับใน Entertainment Complex บ่อนการพนันคาสิโน
อืม
นะครับธุรกิจบ่อนออนไลน์ ธุรกิจเรื่องการฟอกเงินแม้เอาเลขาเอาปปงมานั่งก็ตามอะ แต่พวกคุณมาแล้วเนี่ยนะครับ แต่คุณไปแต่คุณซ่อนผลประโยชน์ไว้ตามรูปแบบต่างๆ
อืม
เราเห็นไหมว่าวิธีการแบบนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนว่าเราสู้กับมันยากนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับไอ้ลีลาเทคนิคต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับ เพราะนี่เพิ่งพูด แล้วโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องเขาเราก็รู้นี่สมาคมเนี่ย มันมีปัญญาที่ไหนอ่ะ
ใช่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 
เห็นไหมเห็นไหมมีคนเอาเอาชื่อนี้ไปแต่งตัว
อืม
สองแสนล้านเอามาจากไหนอ่ะ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
แต่ต้องการแต่งตัวเพราะมีพระบรมราชูปถัมภ์ไว้
อืม
นะครับและเคยใช้พื้นที่ทรัพย์สินแต่ไม่ได้อธิบายว่า สำนักงานทรัพย์สินก็คือนี่ก็เป็นสมาคมธรรมดาเหมือนสมาคมหนึ่งเท่านั้นเองที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเจตนาเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษก็เจตนา
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมว่าเนี่ยครับใครคิดอ่านเรื่องนี้คุณคิดดีๆนะ ไอ้นี่เพื่อต้องการจะตัดแม่คนมาคัดค้าน เห็นไหม
ก็ก็เหมือน รอบที่ อภัยลดโทษคนงงกันทั้งประเทศ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ส่งผลต่อศรัทธา
ค่ะ
รอบนี้หนักกว่าอีกรอบ
อ่ะ
อืม
นี้เอาหนักกว่าอีก
อืม
คือคือคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าเขาวางแผนความจริงเนี่ย
เออ
ในแวดวงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าใคร
อยู่แล้วนี่นี่นี่เหมือนกำหนดเป็นเป็นเป็นระยะเวลาเลยนะพูด vision เสร็จ
อ่ะวันที่ยี่สิบสอง
เออ
วางไทม์ไลน์ไว้หมด
เออ ใช่ไหม
วันที่ยี่สิบหก
ค่ะ
ผ่านมาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์วางเลยตึ้ง
ค่ะ
สี่วัน
เออ
วางพัวเข้าไพ่ใบแรก
อืม
มีสมาคมราชรินนามัย
อืม
ในพระบรมราชูปถัมภ์ เจตนายังไง เจตนาไง เนี่ยคนจงรักภักดี
อืม
เห็นไหมแล้วชื่อภาษาอังกฤษก็จงใจ
ค่ะ
เออภาษาอังกฤษนี่
เหมือนเหมือนกับ circle
ใช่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 
อ่าเห็นไหมเหมือนไอ้ความจงใจแบบเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามจริงๆนะครับคิดได้ยังไงอ่ะ คือผมไม่ได้เชื่อว่าสุดท้ายเขาจะได้อยู่แผ่นดินไทยนะ
อืม
แต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้ไอ้ไอ้ entertainment complex ไอ้บ่อนเนี้ยมันอยู่ในเมืองไทย
อืม
เพราะเรื่องชั้นสิบสี่ถ้ามันแดงสนิทเขาก็ไม่อยู่แล้ว
แล้วเขาไปอยู่แล้ว
เขาไปอยู่แล้วเสียงดังขนาดไหนเวลาไปก็นะครับพูดเสียงดังเวลาไปก็เร็วเหมือนกัน
แต่ว่าจะเหมือนทุกครั้งนะพี่ตู่ถึงไปเนี่ยแต่ไม่เคยสูญเสียผลประโยชน์ที่ได้จากประเทศนี้
ยังอยู่ครบ
เหมือนรอบที่แล้วก็ยังอยู่ครบทุกอย่างอ่ะ
อ่า ก็ก็ที่ในงานก็ใช้บริการเดียวกันก็เห็นกันอยู่
อืม
ก็รัฐบาล มาจากรัฐประหารมาจากเลือกตั้งกระเป๋าเดียวกัน นะครับลดค่าค่าน้ำมันค่าค่าแก๊สค่าไฟทันที
อืม
นั่นในงาน
อืม
อำนาจเหนือการตลาด
อืม
พูดเรื่องนะครับไม่กล้าพูดเรื่องความเหลื่อมล้ำ
อืม
ไม่กล้าพูดเรื่องความยุติธรรม
อืม
บ้านเมืองเรามัน มันเหนื่อยจริงๆนะ แล้วเนี่ยนะครับแล้วพวกนี้พอพอมันมีเงินมันเยอะเนี่ย
อืม
นะครับเอา นี่เอาเงินลงทุนเอาแปดแห่งหนึ่งล้านหกแสนนะ
อืม
นะครับหนึ่งล้านหกแสนนะ แล้วผลประโยชน์อะนะครับกี่ล้านล้านนะ
ใช่ใช่
นี่คือการซื้อประเทศนะ นอกจากปล้นประเทศแล้วก็มีการซื้อประเทศนี่ไม่นับที่ดินคอนโดนะนี่ไม่นับแลนด์บริดจ์นะ
ใช่ เออ
ค่ะ
นี่ไม่นับไอ้ดิจิตอลที่มันซ่อนอยู่ทั้งหมด
เออนี่
แล้วถามว่าประเทศมันจะเหลืออะไร
อืม
เราไม่ใช่ขัดขวางการพัฒนาแต่เราขัดขวางการปล้นชาติเนี่ย
อืม
และผมเชื่อว่านี่นะครับว่า ในแต่ละกระบวนการถ้าปล่อยไปเนี่ย จะเกิดความเสียหายใหญ่โต
อืม
บ้านเมืองนี่นะครับมันจะไม่มีสภาพเป็นบ้านเมือง นะครับนี่จะล่อกลางเมืองแล้วเนี่ย
อืม
นะครับ
กลางกรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
แล้วไปใช้ชื่อแบบนั้นได้ไง
อืม
อืม
เห็นไหมทำให้คนเข้าใจผิดและทีนี้ไอ้ลืออีกเจ็ดแห่งก็จะปล่อยข่าวลือต่อไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
เห็นไหม
ใช่
ไอ้ความเสียหายเหล่านี้นะครับ ผมว่าคนที่มีหน้าที่ จะต้องทำหน้าที่ได้แล้ว เพราะเจตนาเนี่ยครับก็รู้อยู่แล้วว่าคนจะขวางไง
อืม
เลยเอาดอกแรกมาไง
ชื่อโครงการ
อืม
เนี่ยทุกแต่ละส่วนก็เริ่มอธิบายไม่เห็นด้วย
อืม
นะครับ แล้วเสร็จแล้วพอเอาเรื่องนี้มาต้องการจะปิดปาก
อืม
แต่คุณต้องแลกกับความเสียหายของสถาบัน
อืม
อืม
ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสมาคมหนึ่งในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
แต่ว่าเวลาพอไปเขียนภาษาอังกฤษสร้างความเข้าใจผิดในรอบโลกเลยเอาก็
ลองไปไล่ดูคอมเมนต์จากแต่ละแพลตฟอร์มที่นำเสนอข่าวดูนะคะว่ามันกระทบกว้างขนาดไหน
มันมันคือความเสียหาย
ค่ะ
นะครับ ต่อสถาบัน คนที่มีหน้าที่ปล่อยไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเห็นไหมเวลาจะลงมือเรื่องอำนาจผลประโยชน์ความเลวร้ายทั้งหลาย มันไม่เกี่ยวนะ นะครับแล้วดึงมาดึงมาแบบนึกว่าเนียนนะแต่ว่าเจตนามันชัดเจน
ใช่
นะครับคุณต้องออกมาบอกไม่ได้เกี่ยว นะครับคนก็จะได้ค้านกันได้สะดวกกันไป เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์เนี่ยนะครับยังไงยังไงในการอนุญาตเนี่ย ต่อให้อมอะไรมาพูดตรงไอ้อมลูกเต๋ามาพูดก็ไม่เชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรามองเห็นแล้วว่า เป็นเจตนาที่ไม่สุจริตเลย